ดูแล้วคุณน่าจะไม่มีแฟนสินะ
ไม่มีแฟนผิดกฎหมายเหรอ ตอนเด็กฉันชอบคิดว่าพอโตขึ้นอยากจะเป็นหมอมากๆรักษาอาการป่วยของผู้ป่วยทุกคนบนโลกให้หายดี
การข่มกันไปมากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ซิงเคิลเลยคนนี้พวกคุณพูดถึงเขายังไง
ได้ยินว่าเขาดุมากค่อนข้างหัวแข็งมั้ง
โอ้จริงใจซะด้วย
ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักหน่อยนะคนนี้คือหัวหน้าครูฝึกของพวกเราสิงเคอร์เลย
มาสายสิบห้านาทีวิ่งรอบสนามสิบห้ารอบหลังฝึกเสร็จทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะ มีคาคุณถูกไล่ออกแล้ว
ฉันไม่ได้มาเพื่อจะเอาแค่ใบประกาศใบเดียวฉันอยากเรียนรู้จริงๆ
แล้วแต่คุณเลย
เจ้าเล่ห์เพทุบายสุดๆเลยล่ะ
แข่งเรื่องนี้ผมไม่เคยแพ้มาก่อน
สิงเคอร์เลยเป็นผู้ที่ไม่สนใจความรักมาตลอดเลยไม่ใช่เหรอครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมไปส่งคุณแล้วกันนะขี่จักรยานกลางคืนมันอันตราย
แต่ฉันรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันเจอคุณ
มีคา
อันตรายยิ่งกว่า
เออจริงดิ
เขาชอบเธอแล้วจริงๆ
คือการพบกันจากพรหมลิขิตคือหัวใจหวั่นไหวจากรักแรกพบ
สองปีก่อนฉันไปเจอโจรเข้า
หุบปาก
สถานการณ์ในตอนนั้นอันตรายมาก ในตอนนั้นเองก็มีคุณอาตำรวจพิเศษคนหนึ่งพูดกับฉันว่า
มีผมอยู่ คุณจะไม่เป็นไร คุณอาตำรวจพิเศษเนี่ยนะ
ใช่
คุณจำผิดหรือเปล่าเนี่ยแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมปฏิกิริยาของคุณถึงได้แปลกแบบนี้ล่ะ
คุณไม่เคยเห็นหน้าเขาสักหน่อยนี่ ตำรวจพิเศษอย่างพวกเราเวลาปฏิบัติภารกิจต้องใส่หน้ากากตลอดนะ
ฉันฝันเห็นตำรวจพิเศษคนนั้นเมื่อสองปีก่อนหน้าตาเหมือนสิงเคอร์เลยเลย
เธอเนี่ยนะไม่มีแฟนมาตั้งหลายปี คงไม่ใช่เพราะพี่ตำรวจพิเศษคนนั้นจริงๆหรอกนะ
ช่วยผมนำของขวัญชิ้นนี้ส่งให้เด็กผู้หญิงที่อยากรักษาคนทั้งโลกในตอนนั้นทีสิความรู้สึกที่ถูกเขาปกป้องนั้นดีจริงๆ
เพราะคิ้วกับตาก่อให้เกิดรักจึงปกป้องด้วยใจจริง
มือของคุณบาดเจ็บไม่ใช่เหรอ
ผมก็แค่อยากทำตัวน่าสงสารบ้างเท่านั้นนะคุณไม่ชอบแบบนี้เหรอ
หน้าไม่อาย
ก็คุณไง
คุณชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
ครั้งแรกที่เห็นหน้าคุณเลยนะ
คุณใส่ผ้ากันเปื้อนน่ารักจัง
คราวก่อนคุณบอกว่าให้ดอกทานตะวันเพราะว่าหน้าคุณบานผมก็เลยตั้งใจเลือกดอกที่เล็กๆมาให้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะเผชิญหน้าไปกับคุณ
ถ้าไม่เผชิญหน้าไปกับผมแล้วคุณจะเผชิญหน้ากับใคร
ฉันจะตีคุณให้ตายเลย
คุณคือป้อมปราการของฉัน
เฮ้ยหมอหมี ช่วงนี้ผมรู้สึกตัวบวมๆจังเลยอะนะนี่เป็นผลข้างเคียงแย่ๆหลังผ่าตัดหรือเปล่า คุณดูหน่อยดิ
นี่เป็นผลข้างเคียงปกติหลังผ่าตัด
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณดูก่อนสิเนี่ยคือว่าผมรู้สึกว่าร่างกายผมเนี่ยมัน <coughs> เป็นก้อนๆบวมๆอะช่วยมาลูบดูหน่อยได้ไหม โอ้ อืม
อืม อืม